สวัสดีค่ะพบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ สวัสดีพ่อ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สองพ่อลูก สองแม่ลูกนะคะ และพ่อพลก็มาแล้วนะคะ พาเด็กน้อยและแม่ไปอาบน้ำค่ะ ไปอาบน้ำเสร็จมาแล้วนะคะเดินตามตูดแม่มาเลย เดินตามตูดแม่มาเลยนะครับ แวะนู่นแวะนี่แวะนั่นนะคะ แวะตลอดทางสุดทาง โอ้โหดูโอ้โหจะหักเอา ใบไผ่ แต่แม่ไม่รอแม่ไม่รอแม่ไม่รอหนู แม่ไม่รอหนู เอาเร็วลูกเร็วแม่ไม่รอเอาเร็วเร็วเร็ว โอ้โหโอ้โห ตามแม่เลยค่ะตามแม่เลย รอหนูด้วยรอหนูด้วย สดชื่นค่ะไปอาบน้ำมาสดชื่น เราก็จะได้มาอยู่ที่ทุ่งนานะคะวันนี้ เพราะว่าวันนี้ช่างได้มาทำโรงช้างให้แล้วนะคะวันนี้ก็เลย ต้องอยู่ในทุ่งนาทั้งวันเลยค่ะ ทั้งวันเลยนะคะ อยู่ใต้ร่มสะเดาเหมือนเดิมนะคะ สองแม่ลูกจะต้องอยู่ใต้ร่มสะเดาก็อีก น่าจะเป็นอาทิตย์ได้นะคะกว่าช่างจะทำ ขึ้นโครงหลังคาเสร็จ ยังโชคดีนะคะที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนาะ มีที่ให้น้องและแม่ได้ มีร่มอยู่ ที่ทุ่งนานะคะ ถึงจุดหมายแล้วค่ะ เด็กน้อยก็จะนอนอยู่ตรงนี้ค่ะตอนกลางวัน ตอนกลางวันก็จะเล่น กับแม่อยู่ตรงนี้ กลัววัวก็กลัววัว เดินวนไปวนมานะคะ ที่ร่มนั่นแหละ วันนี้พี่วัวไม่อยู่แล้วนะคะ พี่วัวไปไกลแล้ว ดูค่ะ โอ้โห เล่นใหญ่ สนุกใหญ่ วันนี้พ่อพลและแม่ดาจะพากันไปตัดอ้อยนะคะ ไปตัดอ้อยมาให้น้องนะคะ ก็ให้น้องอยู่ร่มตรงนี้รอนะคะ เดินทางไปตัดอ้อยก็ระยะทางประมาณยี่สิบกว่าโลได้นะคะ ตอนนี้ต้องหาอาหารไว้ให้น้องนะคะ เพราะว่า เริ่มจะไม่มีหญ้าให้น้องกินแล้วนะ ก็จะกินสลับกันนะคะ ทั้งหญ้าทั้ง อ้อยนะคะ สับปะรดนะคะ ได้ทานสลับกัน วันนี้ช่างก็ได้มาทำโรงช้างให้แล้วนะคะ วันนี้ พ่อโอเล่ก็สายตาจ้องมองลูกชาย <laughs> สายตาจ้องมองลูกชาย ลูกชายอยู่ที่ทุ่งนาเนาะ ค่ะ พ่อโอเล่ก็จ้องมองลูกชายนะคะ นี่นะคะ วันนี้ช่างได้มาทำโรงช้างให้น้องวาเลนไทน์แล้วนะคะ นี่นะคะ
ไอ้ ลิเวอร์พูลมันก็มีเด็กเด็กสิบแปดอายุสิบแปดหรือสิบเก้า
เดี๋ยวน้องวาเลนไทน์ก็จะได้อ่า มีร่มให้อยู่เหมือนพี่งามเหมือนพ่อโอเล่แล้ว ช่างก็มาทำแล้วนะคะ เตรียมพร้อม จะขึ้นโครงหลังคาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังจะเอาท่อใส่เทเสาให้สูงกว่าเดิมนะคะ เผื่อว่าจะเอาดินมาใส่เพิ่ม เพราะว่าช่วงหน้าฝนเมื่อกี้มันแฉะมากเลยค่ะ มันต่ำเนาะ มันต่ำค่ะ ต้องเอาดินมาใส่อีก ให้สูงขึ้นนะคะ
เจ็ดทีหนึ่งนะ
ถ้าช่างได้มาทำทุกวันก็เสร็จเร็วอยู่จ้า จะได้มีร่มให้อยู่
กำลังใจนัดแรก ก็เปียมันเงินคีรีอะไรไม่นอนดับตีอะไร
จะได้อยู่ติดกันเลย
ปีที่แล้ว
แค่มีอ่า
หัวยูโรป้า
ต้นไผ่
จบอันดับหก
ขั้นไว้ ใกล้พ่อโอเล่ใกล้แม่วาดแล้วก็ใกล้น้อง พี่งามเนาะพี่งามนอนหลับนะคะแม่แม่จ๋าพี่งามนอนหลับ <laughs> นอนหลับสบายเลยพ่อโอเล่ก็สายตาจ้องมองลูกชาย ลูกชายอยู่ทุ่งนา พ่อโอเล่อยากไปหาลูกชายเหรอพ่อโอเล่ฮะ ลูกชายอยู่ทุ่งนา อยู่ทุ่งลาเวนเดอร์ โอ้โหสายตาจ้องมองค่ะ ตอนนี้ลูกชาย ลูกชายและเมียก็ นู่นค่ะ โอ้พากันคลุกแป้งแล้ว ส่งแม่ลูกคลุกแป้งกันแล้วค่ะ โอ้โห อุ้ยแม่ดาวรุ่งอู้ว้าน้องวาเลนไทน์ สนุกใหญ่
มาราโดน่าไปรุ่นเหรอ เมสซี่กับผมยาวเนาะตอน สมัยเป็นเด็กของบาร์ซ่า
แต่อาร์เจนตินายุคนั้นคือชาติเนี่ย อาร์เจนตินาอิตาลีเลย
แต่ว่าอิตาลีเรียนแต่ของแบบรุ่นหล่อๆเนาะ
ผมรู้ว่าการสู้
เล่นเสร็จก็พาลูกเข้าร่มนะคะ
ตอนนี้ก็ ผมเดิมเนาะ
พอเล่นเสร็จร้อนก็จะพาลูกเข้าร่มไม้
เรียนโรนัลโดมา ตำนาน เล่นจนจน จนเขาเดินออกเลยพอแล้วพอแล้วคุณทำประโยชน์มากแล้ว
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องวาเลนไทน์นะคะ เดินไปเดินมาค่ะ กินโตฟางข้าวแถวนี้แหละค่ะ
เดจิโร่เนาะ
กับตัวโซ่ในยางโหดเลยคนอย่างเดียว
ยูทูบก็ต้องเดจิโร่เดจิโร่
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่ควานขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ แม่แม่จ๋า สวัสดีค่ะ